สวัสดีครับผมวันนี้ผมเองกัปตันนะครับ กับเกมที่ชื่อว่า Roblox เนี่ยเกม Murder Mystery นั่นเอง ในนี้เราก็จะมาเล่นเกมนะใครเล่น TikTok บ้าง โอ้เขียนให้ มีไทยแลนด์ ไอ้โบไอ้โบ เอ๊ะแต่ครับผมจะไม่จัดการนะผมจะไม่ทำให้คุณเป็นภาระครับ โอเคโบอย่าทำอะไรนะ ได้เลยครับ สัญญาแล้วนะ อุ้ย โอ้โห ใครฉับตูดใครนั่นน่ะ อย่าให้รู้นะไอ้โบว่าแกฉับเป็นคนฉับตูดคนอื่นนะ อุ้ย ผมว่าจะไม่มีใครฉับตูดคนผมนะคนอย่างผมเนี่ย ผมเนี่ยไม่ชอบคนที่ฉับตูดผมอะ อุ้ย ตอนนี้ผมกำลังนั่งแบบชิวๆแบบว่า นั่งแบบ นอนหลับดีกว่า รอเล่นรอเล่นรอเล่น เราไม่สามารถมองใครได้โหมดมีคาสโร hardcore assist โหมดนี้จะสามารถฮะอะไรสักอย่าง ทุกคนจะมี เกมมันง่ายเกินไปนะครับผมว่า มีแค่4หรอ4วิเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจอ่ะ4นาทีเหรอไม่น่าใช่ล่ะ โอ้ my god โอเค จากรอบที่แล้วเราฆ่าเด็ก <laughs> เมื่อกี้เราจากรอบที่แล้วเราโดนใครก็ไม่รู้ เรารอดชีวิตจากที่นี่ครับผมแมนชั่น2น่ารักจริงๆเชียวทุกคนไม่ไปสังเกตด้านล่างนะเพราะว่ามันก็กากๆอยู่แล้วผมเลเวลกากๆนะเพื่อนจะได้ฮาโลวีนเหรอไม่ ฉันอยากได้ท่านั่งเนี้ยไอ้ Innocent อีกแล้วน่าเบื่อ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 โอ้มีคนกำลังจะจูจีกัน น่าเกลียดที่สุดในโลกเลยอะ ตอนนี้ไอ้นี่อาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ฆาตกรมือดีอะที่ ขอบคุณมาก ที่ให้ของนอนกับฉัน อย่า อย่าเข้ามานะพวกแก เข้ามาเดี๋ยวอาจจะฆ่าเลยแล้วก็ได้ อาจจะ ปิ้วเลยก็ได้นะ บางทีอะ อย่าเข้ามาง่ายๆนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปิ้วเลยครับ อุ้ยอุ้ยเอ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ ผมไม่ชอบใครทั้งนั้นเลย หมายถึงผมไม่อยากอยู่กับใครทั้งนั้นเลยนะ <coughs> อย่าควักมีดออกมานะเอ๊ะเขาควักอะไรอะออกมาเมื่อกี้ ถ้าเกิดเป็น emote ได้รอดอ๋อโอเคเป็น emote ไอตรงนี้ผมไม่ว่าทำไมถึงไม่ อันนี้รู้แล้ว อย่านะอย่านะอย่าดักฆ่านะแก คอยเต็มแล้วของ เงินเต็มเงินเต็ม เฮ้ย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 เมื่อกี้ผมเห็น นั่นไง โอ้ ผมเห็นไอตัวสีดำแต่ผมฆ่าไม่ได้ โอเค โลกนี้มันช่างน่าเบื่อจริงๆอ่ะ มันช่างน่าเบื่อจริงๆเกมบ้าๆอะไรของแก ของแก อยู่ ติดโน ตาดาตาสาเนโซก็เกมโมนิก้านะครับผมก็ได้ทำ3 part ลงไว้เรียบร้อยซึ่ง ในตอนนี้คือในตอนที่ทุกคนเห็นผมนั่นคือผมเล่นโมนิก้าทั้งหมด3 part จบแล้ว ซึ่ง part ที่2จะความยาวอยู่ที่40นาที part สุดท้ายความยาวอยู่ที่20นาทีนั่นเองครับผม โอเคนะ นี่ part รวมกันนะเพราะว่าผมขี้เกียจทำ แล้วก็อีกอย่างทำไม่ได้เลย เพราะว่าไฟล์ผมจะเต็มเอ้าเข้าใจไหม ท่านผู้ชม ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็อัดพิเศษนะครับผมมาแล้ว โดนข้างแต่ตอนแรกแล้วแหละไอ้คุณผู้หญิงอ่ะคุณผู้หญิงอ่ะ ทุกคนบอกแล้วนะครับไม่ต้องสังเกตเลเวลด้านล่างมันก็แค่ยิบจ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 ้อยๆอะนะก็แค่เด็กคนหนึ่งที่กำลังโหลดของ อย่าพูดว่ามาแล้วสิมันจะน่าเบื่อเอานะ น่าเบื่อแล้วนะ มีไทยแลนด์ ฉันไทยแลนด์ โอ๊ย น่าอยากดูจริงๆเลย ตอนนี้คือผมหิวมากเลยครับผมก็ กินไปเรื่อยนั่นแหละตอนนี้คือกำลังกินอยู่แบบงำ มันจะไม่มีใครมาฆ่าผมนะ นี่เพื่อนรอผมนี่เลยเหรอไปละ หนีก่อนละ โอ้โห เสียง ก็เชื่อ โอ้โหไม่ใช่สีฟ้าไอ้นั่น เฮ้ยเมื่อกี้รอดเมื่อกี้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ไปหนีหนีหนีแล้วหนีแล้ว ไปหนีหนีหนี นี่ ไปเร็วไปชุด เลยไอ้จุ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 ย ตกใจเสียง ปีปีปูปีปั๊บนี่มัน ชุดอาจารย์โจนี่อะไรวะเนี่ย อะไรติดตาม โอ้ my god แกมาทำอะไรที่นี่ ฉันก็แค่ อยากเทพทูเท่านั้นเอง ไม่ ทำไมกันนะทำไมถึงต้องเป็นฉันทำไมเธอถึงว่าฉัน ว่าฉันเป็น ดูนะผมจะไม่ตายเป็นแต่คน พีทเออ ได้ พีทเออ พีทเออได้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  พีทเออได้ บีบีลงบีบีขึ้นบีบีลง บีบีลงสิ ครับ เฮ้ย รอดเว้ย ให้ไอ้บีบีลงอย่างนี้แล้วก็ลงบีบี ดีนะบีบีเนี่ย ดีนะพ่อรู้วิธีการ ถึง มันจะเห็นลากเงาสีส้มๆนิดหน่อยก็ตามถึงไม่ว่าหรอก หวังว่าทุกคนจะไม่ว่าแล้วกันนะ เห็นนิดเดียวเอง ไม่จะดังลง ไม่จ้ะ นั่งลงนะจ๊ะนั่งลงนะจ๊ะไม่จ๊ะ นั่งลงไม่จ๊ะไม่จ๊ะ แล้วคือหมานั่งอะไรกันตรงนี้เนี่ย หมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย มันนั่งอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โหลงมาในท่อ รอดไปเขามีดาบโซโรสามเล่ม โหดาบโซโรสาม โอเคหวังว่าเขาจะช่วยเราแล้วกันนะไม่ใช่แบบเฮ้ย ชิ่งตายอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม ดาบผมเป็นของ RB Battle นะครับส่วนปืนของผมเป็นของ Splash คืออะไรก็ไม่รู้อะ คืออะไรไม่รู้ของจริงนะ เกมนี้ผมซื้อไอ้นี่ไปแล้ว ซิด ราคา800อะคิดดู ดูดิซื้อไปเยอะไหม บอกเลย แจบเยอะมาก คือผมซื้อสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งอันนะถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจอันเนี่ยมีด็อกกับพับเพชร ดูดิครับผม อีวูด รถไป รถไป What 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 do you want? Who is the murder? Why you act quick? ทำไมแกถึงรับผูกแคนดี้ หุยได้ทำไมมันไม่ level up เลยอะ น่าเสียดายที่ผมเลเวลไม่ up นะครับท่านผู้ชม ถ้างั้นนะครับผมว่าผมตัด part เลยดีกว่าแต่วันนี้ใครอยากจะดูต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่จริงผมก็ต่อเลยครับเดี๋ยวผมทำ2 part แยกนะครับผมทำ2 part แยกแล้วก็เดี๋ยวผมทำ part ที่3รวมเลยนะครับผมโอเค สวัสดีขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมเองกับตานะครับผมกลับไปอีกรอบนึงสำหรับคนที่ดูคลิปรวมเนี่ยก็ รู้ trick ผมใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ประมาณ10 กว่านาทีได้12 นาทีนะผมสำหรับเกมที่แล้ว ศูนย์ดูนะเราจะไม่ตายเชื่อเราเชื่อเปล่า yes เออตรงนั้น โอเคเราพบเจอผู้บริสุทธิ์4 คนแล้ว ไม่จริงนะ ไม่จริงอ่ะเดี๋ยวอันนี้คืออะไร อ๋อกดแปะเพื่อปิดใช่ไหม อันนี้รู้อยู่นะจ๊ะรู้อยู่กับใจเลยไม่มีใครเข้าใจฉันเลยฉันไม่เข้าใจว่าพวกแกไม่เข้าใจฉันได้ไง พวกแกไม่เข้าใจฉันได้ไง ฉันไม่รู้ว่าพวกแกจะเอาใจฉันไหมแต่ฉันไม่เข้าใจเลยนะรู้เปล่า ฉันไม่เข้าใจเลยนะ บริสุทธิ์แต่ฉันบริสุทธิ์ ฉันบริสุทธิ์หัวใจไม่มีความตายแต่ว่าฉันนั้นเจ็บปวดหัวใจ ตาตาดาตาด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 า เฮ้ยทุกคน ดูสิครับว่าผมสามารถมองเห็น แค่เพื่อนทำให้ผมบั๊กแค่นิดเดียวคือบั๊กมองเห็นได้นะดูดิโคตรเทพอ่ะโคตรเทพแบบนี้เนาะโอ้ยใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ โอเคนะคะผมก็ ผมว่าแต่นะว่าทำไมมันรู้สึก หัวมันโล่งๆจัดๆเลยอ่ะ รู้สึกโล่งๆนะหัวเนี่ย สงสัยมันคงเจ็บๆอะไร เราเล่นเราเล่นเลย ไอ้เจ้านายครับผมขอถามหนึ่งอย่าง ได้ไหมครับว่าไงไอตุกฉันไม่ได้ตบฉันหัวฟักทอง เอ้ยขอโทษขอโทษ ผมขอถามหน่อยนะครับ คุณว่างที่จะ อัดคลิปเยอะๆไหม ไม่ What the ขอโทษขอโทษครับผมก็ ผมรู้สึกว่าไม่มีเวลาว่างเลยที่จะอัดคลิป เนื่องจากอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมไม่อยากอัดคลิปเลย เพราะผมติด YouTube ไงล่ะ ขอโทษครับอาจจะมีเสียงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรพระเจ้าต้อมมันหยุดยอดมาก ตอนนี้คือ700 EXP
สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน No
โอ้ my god โอเคทุกคนรอดตัวไปครับผมไม่มีเสียงนะ ไม่เสียง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จบแบบเพื่อตั้งแต่จากใจจบถึงวันหนึ่งที่สดใส แต่มันต่อไหลทอง โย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  เมื่อได้ตาย คุณ รอดชีวิต3 นาที โอ้โห โอ้โห นายขอของหน่อย ตามมา ตาหน้าห้ามทีมกันเคปะ No It's the big moment. ไม่ทีมแน่ ทีม <laughs> ควร มันเดือดร้อนคนอื่น มันเดือดร้อนคนอื่น มันไม่เดือดร้อนคนอื่นเพื่อนขอโทษนะฉันเจอดูกันเลย อะไรนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนอย่าตามมาฆ่านะ ไม่ทันแค่10 ปี ไม่ทันถึง10 ปีก็ตายแล้ว Code Pink is murder. Code Pink is murder. ไอ้บลัด B I O O Oh my god เดวิดจอซีนะ น้องเป็นเหรอ อะไรบางอย่างนี้ อ๋อ สงสัยเป็นพี่น้องกันละมั้ง แล้วคือเขาฆ่าผมแต่แรกด้วยซ้ำนะแบบว้าแล้วนะเอ้ยเชี่ยตาย เบอร์ทรีมาแล้วกันนะครับที่คลิปนี้สั้นขออนุญาตไปต่อที่ part ต่อไปกันเลยนะผมไป เอาเป็นนี่แล้วนะ play โอเคเรามาเล่นเกม Murder Mystery 2 ในAssassins Assassin นี่คืออะไรกันแน่ผมไม่รู้นะ ไม่รู้จักเลยอะAssassin นี่เป็นจำไม่ได้ คือชื่อเนี่ยก็ไม่รู้แล้ว คือโอ้โห เสียงอึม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  Heading on my suffering go mano ใช่เยอะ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  หมวด Assassin นะครับผม อ๋อ Angel ก็คือ คนนี้มีปืน โอ้โห อ๋อ เราต้องไขนี่ใช่ไหม เออ เข้าใจเข้าใจดี เออเขาทำดีนะทำดี นั่งตกปลาในริมตาลิ่ง สดใจจริงๆ โอเค นะ part 2นี่ก็ สอง part ใจจริงๆ ไอ้พวกแกนี่มันใจเจ็บ เจ็บใจใช่ไหม ไม่เจ็บใจเว้ยไอ้โง่โอ๊ยโอ๊ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเจ็บใจแกเอ้ยโอ้ไม่นะปูชิต อะไรของมันก็ไม่รู้ อะไรอะไรยี่อ๋อ no สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย